อร่อยเลยอ่ะ Exclusive ครับอันนี้ได้คุยกับพี่นุ้ย
ไม่ได้คุยอะไรบอกตรงเลยนะมาไม่ได้นัดกันด้วย คือมาถ่ายแบบฉาบฉวยอะ
หญิงบ้านนา
ไปก่อนเฮ้ยต้องรู้
อย่าสวนนะไอ้น้อง
Get over here! วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายก เราจะมาบุกร้านดังเมืองนครนายกกัน นั่นก็คือร้านบะหมี่โหน่งชะชะช่า นี่มีรับสมัครงานด้วยเพื่อน ไปปีน มาเลยเพื่อน ด้านซ้ายมือนะเพื่อนๆ จะเป็นโรงจอดรถของพี่โหน่ง ด้านขวามือจะเป็นร้านอาหารของพี่โหน่ง ร้านบะหมี่โหน่ง บรรยากาศของที่นี่ก็จะเป็นแบบ loft สไตล์ loft สไตล์ดำ ลองเข้ามาดู ก็จะเป็นที่จอดรถของแก ด้านขวามือก็จะเป็นลานจอดรถเพื่อนๆสามารถมาจอดรถได้เลยนะวันนี้เจอพี่โหน่งแน่นอน พี่โหน่งกำลังร้องเพลงอยู่
ได้เลยพี่นัทได้เลยนะครับก็จะบอกว่าพี่โหน่งก็จะดูแลร้านในวันศุกร์เสาร์นะฮะเขาจะมา
ตอนนี้นะครับคุณนุ้ยตอนนี้กำลังแจกทองกันว่าเล่นนะครับ
ทอง
150ตอนนี้ถ้าทัน150เนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้ทองเขาแจกกันว่าเล่นเลย
เปิดฝาเหรอโหน่ง
เปิดฝาแล้วไปชิงโชคครับ
เอาฝาส่งไปชิงโชคนะฮะ
รอลุ้นกันเลย
รับทองจาก M150 พี่โหน่งเขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
แล้วงวดนี้อย่าลืมนะฮะ150
เรามาถึงโซนด้านหลังของร้านของพี่โหน่งแล้วนะ ก็เป็นบรรยากาศแบบชิลๆนะเพื่อนๆมีสะพานทอดยาวไปถึงนู่น ไกลเลยนะเพื่อนๆไปผมพาไปดู ว่าข้างล่างมีอะไรมั่ง เดินแบบธรรมดาไม่ได้นะเพื่อนต้องเดิน โอ้เพื่อนๆดูดิ ดูดิ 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 ด้านขวาด้านซ้ายเป็นทุ่งนา โอ้ยอย่างสวยเลยครับผม เราต้องลองมาดูนะ มาถ่ายรูปกันวันหยุดพักผ่อน ร้านที่นี่น่าจะเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปถามพี่โหน่งอีกทีนึงว่าเปิดวันไหนนะ
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวเฟรมถ่ายเดี๋ยวเฟรมก่อนถ่ายเดี๋ยวเฟรมก่อน
โอ้ย
ไอ้ผลงานใหม่ของพี่อะไรบ้างเนี่ย
พักสายตาเถอะนะเดือนเพ็ญ
โอ้โห
ทางช่อง YouTube นุ้ยเชิญยิ้มครับ
เดือนเพ็ญ อยากฟังเพลงหลวงพ่อคูณ พี่น้องจะได้ใจบุญ ไม่ตายใต้ต้นกัญชา
พี่นุ้ยไปไหนแล้ว
นุ้ยอยู่ไหนไปเข้าไปกินข้าวพักกินข้าวหิว
เอาเหรอ
เฮ้ยตามมาตามมาระวังลื่นไว้
ขอบคุณมากพี่ เนี่ย
พี่นุ้ย
ได้เลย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 เดี๋ยวกินข้าวดิสั่งข้าวอะไรกินยัง
ขอสั่งแล้วครับพี่
สั่งแล้วเหรอ
สั่งแล้ว ว่าจะมาขอมุกพี่นุ้ยสักมุกนึง
มุกอะไรอ่ะ
<laughs> เนี่ยสอน
อ๋ออาหารมีเยอะวันนี้ นี่เมนูเยอะเลยวันนี้น้องสาวทำให้น้องหญิง
ครับ
นะครับมีตั้งแต่ปลาช่อนแบ๊ะซับมะระผัดไข่น้องไก่แช่แล้วเกาเหลาหมูตุ๋นแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลกุชีมัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊ะแตก
เจ้า
แต่วันนี้เอามา3เมนู
อะไรฮะ
ต้มไก่โรงแรม
ไก่บ้าน
เขาเลี้ยงไว้ที่โรงแรม
อ๋อ
อ๋อ
จำหน่อยจำหน่อย
ต้องจำเลย
ผัดเผ็ด ปลา ตกใจ
อะไรพี่
ปลาตกใจ
ปลาสวาย
ปลาดุก
มันทำไมมันตกใจพี่
ปลาดุกอุ้ย
จำด้วยนะ
จำ
จำต้องจด
ไข่เจียว
เอ้ย
แต่ว่าที่ร้านอื่นก็ไข่เจียวเขาปกติธรรมดาอันนี้ไม่ได้เจียวธรรมดา
เจียวไงฮะ
ขี่จักรยานปล่อยมือปิดตาและตีลังกาเจียวไข่
เฮ้ยอะไรพี่
ไอ้คนทำได้เที่ยวเดียวนะ
แล้วเที่ยวสองอ่ะ
คอหักตายไปเลยคนเจียว
เป็นไง เดี๋ยวเปย์บอกแล้ววันนี้
พี่ทานข้าวกัน
พี่มา
พิเศษเรียบร้อยพิเศษสุดเลย
นี่ข้าวสวย
มีข้าวสวย
สวยอะไร
ข้าวมันขาวไง ขาวและเม็ดดูเห็นไหมเขาต้องคัดนะไม่ใช่มาอยู่ๆมาปรุงได้เลยเห็นไหมขาวอวบใหญ่เห็นไหม นะเป็นข้าวเสาให้
พี่ชอบข้าวขาวหรือข้าวดำ
แล้วแต่กินกับใครกินกับใครกินบ้านอาจจะเป็นข้าวดำเป็นข้าวไรเบอรี่
มีไรเบอรี่นั่นไง
ข้าวขาว
ข้าวขาวก็อาจจะกินข้างนอกบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแล้วแต่
แล้วแต่
นะครับเป็นข้าวเสาให้ปรุงโดยเด็กพาณิชย์ปี 4
เห็นไหม
ว่าแล้วมัน
เห็นไหมล่ะ
อันนี้ช่องพี่นัททำช่องเหรอ
ใช่ใช่พี่
เหรอโอ้โหดีเลยเนี่ยเอาพี่ตรงพี่ตุ้ยไปดิอ๋อแล้วร้านอาหารนะพี่
เจ๊งไปตั้งปีครับพี่
พูดว่าเจ๊งพูดว่าปิดชั่วคราว ดีกว่าเดี๋ยวเราอาจจะกลับมาทำอีกก็ได้
เป็นนะ
ไปบอกเจ๊งซะแล้วก็หมดเลยสู้ต่อไป
ต่อไป
สมมุติว่าสองร้านนี้ปิดแล้วโอเคไม่เป็นไรตั้งหลักใหม่
ใช่
เดี๋ยวเปิดอีกเปิดอีกปุ๊บเจ๊งอีก
นะ
ปิดอีกก็ไม่เป็นไรตั้งหลักใหม่ ทำอีกสักครั้งหนึ่งทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ชินเอง
ชินรู้เจ๊ง
จนแบบว่าเอ้ยที่กูทำทำไม หาตังค์มาได้ เอาไปลงร้านหมดทำทำไม บางคนนี่เขาก็เห็นไหมร้านโหน่งนี่ถือว่าเฮงนะ
ครับ
ได้แบบทำเลที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอร่อยนะ
ครับ
อยู่ตรงไหนคนก็จะเสาะแสวงหาเข้าไปกิน
ลึกลับขนาดไหนก็ยังเข้าไป
ชื่อร้านก็สำคัญนะ
ครับผม
อย่างเงี้ยพี่ตุ้ยไปทำร้านเนี่ยถ้าร้านอะไร
ตุ้ย
ดื่มอะไรพวกเนี้ยร้านนั่งดื่มนะไปใช้ตุ้ยไม่ได้
ร้าน
ร้านเฮียจริงฮะร้านเฮียจริงฮะร้านเฮียจริงฮะ อะไรเงี้ยพี่นัท
ครับ
กินก๋วยเตี๋ยวบ้าง
สั่งมาเลยสั่งมาเลยนั่ง
กินกินครับ
เอาไปเต๋าไปเอาเมนูมายิงสั่งก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยผมชอบไอ้นี่ผมชอบหมูข้าวหมูแดงหมูกรอบผม
ถ้ากินฟรีอย่าเลือกอะไรพี่ ให้กินอะไรก็กินเนาะเอาแค่นั้นดีกว่าเอาเมนูยิงดูเมนูพี่หน่อยนะ
Exclusive ครับอันนี้ได้คุยกับพี่นุ้ย
ไม่ได้คุยอะไรบอกตรงเลยนะมาไม่ได้นัดกันด้วย คือมาถ่ายแบบฉาบฉวย แบบพุกมาเจอก็ ถ่ายก็ไม่ได้มานัดอะไรเลย มามั่วบอกเลยมามั่ว
ครับตอนนี้เดี๋ยวจะเปรมจะพามาคุยกับพี่โหน่งเจ้าของร้านบะหมี่โหน่งชะชะช่าพี่โหน่งครับขอถามหน่อย
เจ้าของร้านนั่งอยู่
อ๋อเจ้าของร้านนั่งอยู่ข้างใน
ครับ
พี่โหน่งครับ
ครับ
ตอนนี้ร้านเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่อยๆมากกว่าฮะเรื่อยๆแล้วก็เราต้องจัดโซนจัดอะไรให้ลูกค้านั่งไม่ใช่นั่งเบียดกันเยอะแยะมากมายแล้วส่วนใหญ่เราก็จะ เน้นให้ซื้อกลับบ้านด้วย
เน้นกลับบ้าน
เน้นกลับบ้านด้วยแต่ลูกค้าอยากนั่งก็นั่งแต่เราจะแยก ให้นั่งไกลแบบไกลๆกัน
ครับ แล้วร้านของพี่โหน่งนี่เปิดทุกวันไหม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ฮะอันนี้สาขาแรกจะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดนะครับจะเลิกสาขา2จะเปิดอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อสาขา2เพื่อนๆอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในเมืองนะครับก่อนถึงแมคโครร้านจะอยู่ซ้ายมือ
อ๋อจนถึงแมคโครนะเพื่อนๆ
ก่อนถึงแมคโครในตัวเมืองจังหวัดนครนายกเปิดแล้วครับ
อ๋อถ้าอยากเจอพี่โหน่งต้องมาที่ร้าน
ก็เจอได้ทั้งสองร้านนะครับ
เจอได้ทั้งสอง
ร้านนะฮะแต่มันก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไป แยกร่างเขาเรียกแยกร่างไป แต่ก็ไปดูบ้าง
พี่โหน่งอาจจะมี
ไปดูความเรียบร้อย
ดูความเรียบร้อยวันนี้คนเยอะ
เรื่อยๆมากกว่าครับเรื่อยๆนะคน ลูกค้าก็ส่วนมากจะมาทำบุญที่จังหวัดนครนายกแล้วก็แวะมาทานบะหมี่แล้วก็กลับบ้านกัน
ครับ พี่โหน่งผมขอถามหน่อย
น้ำซุปกระดกมา
กระดกมาเป็นไงบ้าง
ก็สนุกสนุกแค่นั้นเองเพราะอำเล่นแค่นั้น
อำเล่นนะครับ
ใครจะเอาหมามาทำน้ำซุป
ไม่แน่นะ
ไม่มี
จริงนะ ขอบคุณมากพี่โหน่ง เดี๋ยวจะเป็นจะลองชิมร้านบะหมี่ของพี่โหน่งกับข้าวหมูแดงกรอบของร้านพี่โหน่งชาชานะว่ารสชาติจะเป็นยังไงลองชิมดูมา เอากินอะไรก่อนดี กินก่อนเลยนะ นี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะนี่เพื่อนๆนี่กินมันนี่ นี่ หอมหมูกรอบกรอบ อร่อยเลยอ่ะ ไปเยอะเพื่อน เดี๋ยวลองซดน้ำหน่อยนะ
กินข้าวอะไรไอ้หญิงจัดการได้ยุ่งเลย เก็บไว้ มีนะ
น้ำซุปเป็นไง
น้ำซุปหอมหวานเรื่องจริง เรื่องจริง เนื้อต้องมาเลยนะเพื่อน
อันนี้เราสั่งอะไรไป
บะหมี่ต้มยำ ลองชิมน้ำเพื่อนหน่อยนะ ในรายการนะเพื่อนดูนะ ไม่ต้องปรุง เพราะมันมีเครื่องปรุง กินได้เลยอร่อยครับ
หัวใจ พร้อมไปทุกสิ่ง แต่ความจริง น่าโคตรเหงา มีใครสักคน เหลือเวลาไม่มากไม่มาย
กินบ้านนะ
ปิดก่อนเฮ้ยต้องรู้
อย่าสวนนะไอ้น้อง เขาทำบุญกันนะ
เฮ้ยร้านนี้ขายบะหมี่เนี่ยไม่ได้แข่งแล้วปิดดิปิดดิปิดก่อนดิ
ไอ้น้องจะสวนนี่เขา ร้องเพลงทำบุญกันอ๋อพวกเดียวกันเหรอ
วันนี้เดี๋ยวลูกพี่แอนจะสอนสักหนึ่งมุกก่อนกลับบ้านนะครับอ่ะ มุกอะไรพี่
หัวไหล่ตูด
เอาหัวไหล่ตูดแล้วกันนะอ่ะลองดู
พี่แตะผมด้วยอ่ะ
ยังไง
แต่ว่าเรียกผมไม่ไว แตะผมเลย
อ่ะเดี๋ยว
พี่ไม่แตะหัวกัน
อ๋อเหรอ